สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ เพียรก็พามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ไม่ใช่เส้นเล็กขออภัยจ้ะหมี่เหลืองต้มยำจ้ะเพื่อนๆ เพียรก็ได้ใส่ พริกน้ำตาลแล้วก็ส้มไว้เรียบร้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้วยนี้ก็อยู่ประมาณที่ราคาที่ 30 บาทเนาะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวข้างๆบ้านเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ไม่ได้ออกไปไหนเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ หมี่เหลืองต้มยำจ้า ก็จะมีหมูเนาะมีลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นหมูจ้ะเพื่อนๆ ผักก็เป็นถั่วงอกเนาะ มากินกันเลยจ้าเพื่อนๆ อากาศหนาวๆเนาะซดน้ำร้อนๆเนาะโล่งคอมากๆเลยเพื่อนๆ ปกติเพียรสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะเพียรก็จะสั่งแบบธรรมดาเนาะไม่ได้สั่งแบบพิเศษเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า สั่งพิเศษเพียรกินไม่หมดจ้ะเพื่อนๆ คำใหญ่ๆเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นหมูจ้ะเพื่อนๆ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคำสุดท้ายจะต้องเป็นลูกชิ้นที่เหลือไว้หนึ่งลูก ลูกสุดท้ายเนาะเพื่อนๆ
อือหือ เหมือนกันปกติตั้งข้างอันนี้เป็นตั้งข้างหน้า ยิงเสร็จแล้วก็ตั้งฝั่งซ้าย จะลองเซลใหม่หน่อยไหม
จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะที่รับชมจนจบคลิปนะเพื่อนๆเนาะ
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้าอยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆ